สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตรีวิวร้านรถไถแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นจ้าเฮาไปชมรีวิวกันเลยจ้าพี่น้อง ร้านเพิ่นขายทั้งเงินสดเงินผ่อนจ้าพี่น้องมีรถหลากหลายให้เลือกจ้าส่วนมากก็สิเป็นยี่ห้อคูโบต้าเนาะค่ะเนาะมีทั้งขายตามสภาพแล้วก็ตรวจเช็คพร้อมใช้งานจ้า หน้าร้านของเพิ่นเยื้องๆกับเทศบาลตำบลบ้านเป็ดจ้าอีกฝั่งหนึ่งติดกับโรงเรียนเพชรบุรีจ้าร้านเพิ่นหน้าร้านขนาดกว้างขวางจ้ามองเห็นสุดลูกหูลูกตาจ้ามีรถเกือบทุกรุ่นให้ลูกค้าได้เลือก บางคันก็ขายได้เฉพาะเงินสดจ้าบางรุ่นก็ผ่อนได้สดได้จ้าพี่น้องทางรายเดือนแล้วก็รายปีจ้า สำหรับลูกค้าผู้ใดอยากหาไฟแนนซ์มาจัดเองเพิ่นก็รับอยู่เด้อค่ะเด้อไฟแนนซ์สหกรณ์ธกสก็ได้จ้าพี่น้องหรือว่าลูกค้าสิซื้อผ่านทางโรงงานก็ได้จ้ามีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อจ้าทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นน้อยจ้า หรือลูกค้าผู้ใดสนใจรถใหม่ก็สิมีเป็นอีเซกิ แมซี่จ้าพี่น้องขายทั้งเงินสดเงินผ่อนคือกันจ้าผ่อนได้ทั้งรายเดือนรายปีเนาะ
Oh my god!
ก็สิมีแซมแกมกันไปจอห์นเดียยันมาหรือว่านิวฮอลแลนด์จ้าพี่น้องมีทั้งรถใหญ่และก็รถน้อยเนาะขายตามสภาพก็ได้จ้าพี่น้องหรือสิให้เก็บงานพร้อมจะส่งพร้อมใส่มีรับประกันหลังการขายให้ก็ได้คือกันจ้า ในการเลือกรถของลูกค้าจ้าพี่น้องเพิ่นก็สิมีช่างผู้ชำนาญการจ้าพี่น้องพาลูกค้าทดลองขับทดลองใส่จ้าอยากรู้ระบบใดก็ถามช่างเพิ่นได้เลยจ้าพี่น้องช่างเพิ่นมืออาชีพอีหลีแล้วก็ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเพิ่นแน่นอนอีหลีจ้าพี่น้อง ในการตรวจเช็ครถแต่ละคันจ้าพี่น้องเพิ่นก็มีช่างผู้ชำนาญการคือกันจ้ามาตรวจเช็คให้จนว่าลูกค้าพอใจเนาะก่อนจะส่งจ้ามีช่างมืออาชีพแต่ละฝ่ายแต่ละส่วนจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นช่างซ่อมเครื่องจ้าช่างเฮ็ดสีหรือว่าช่าง เชื่อมช่างออกจ้าพี่น้องมีครบวงจรเลยจ้า หรือว่าลูกค้าผู้ใดมีรถไว้ใช้งานแล้วจ้าพี่น้องอยากได้อะไหล่ต่างๆหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีหลากหลายคือกันเด้อบ่ว่าสิเป็นอะไหล่เทียบจ้าพี่น้องหรือว่าอะไหล่แท้จากศูนย์คูโบต้าก็มีจ้าพี่น้องมีทุกชิ้นส่วนเลยจ้า ผานพ่วนผานบุกเบิกโรตารี่อุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถจ้าก็มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อคือกันจ้าพี่น้อง ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นจ้าพี่น้องรับจบทุกคันรับดันทุกเคสจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเคสยากเคสง่ายหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถหรือแม้กระทั่งรถเกี่ยวข้าวจ้าพี่น้อง คุยง่ายเว้าง่ายจ้าโดยเซลส์มืออาชีพจ้าเซลส์เพิ่นก็เป็นกันเองเว้าง่ายต่อง่ายจ้าพี่น้องของแถมก็หลากหลายเนาะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้องอยู่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นเพิ่นขายทางออนไลน์จ้าพี่น้องขายทั่วประเทศเลยค่ะรับจัดส่งทั่วไทยเลยจ้าพี่น้องแม้กระทั่งต่างประเทศเพิ่นก็ส่งคือกันจ้าผู้ใดสนใจรถไถก็เข้ามาเบิ่งอยู่ร้านเพิ่นได้จ้าแล้วก็นัดส่งได้พิกัดใดแจ้งเพิ่นมาได้เลยจ้าพี่น้อง ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งจ้าพี่น้องร้านแทรกเตอร์ฟาร์มจ้ามีสองสาขาจ้าเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่กาฬสินธุ์จ้าพี่น้องหรือว่าตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มก็คือร้านแทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่จังหวัดขอนแก่นจ้า ลูกค้าผู้ใดอยากได้รถแทรกเตอร์มือสองไปใช้งานหรือว่ารถใหม่ไปใช้งานจ้าพี่น้องอย่าลืมเด้อร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นจ้าเพิ่นบริการดีอีหลีเพิ่นสุดยอดอีหลีจ้ามีทีมงานบริหารโดยคุณต้นกล้าเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายเป็นกันเองจ้าแล้วก็ใจดีพร้อม ติดต่อสอบถามฝ่ายขายได้เลยจ้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด จ้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ห้า สอง แปด สอง หนึ่ง หก แปด แปด จ้า ศูนย์ หก สอง แปด หก สอง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า จ้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกมื้อทุกมื้อจ้า